ภาษีที่ดินเก็บเกือบสิ้นใจ ที่ตั้งเรือนสองแจกกะเก็บเม็ดแตง ถ้ากูมีสัก 100 แปลงแล้วกูเอาแรงไหนเสีย ให้ตังค์โควิดไปหลายล้าน ทำว่ารัฐบาลใจดี ฟรีได้ เก็บเกือบตายเอาหลุดแล้วประยุทธ์ ค่าไฟบางเดือนแพง บางทีถูกมาใหญ่ใหญ่ยกยก เอาหลุด ได้ค่าขุดวันก่อนก็ต้องหย่อนภาษี พวกที่มีที่ดินนี่เป็นพันแปลง ก็เก็บไว้เม็ดแรงไป คนที่ไม่ปลูกไร่ก็เก็บให้หมดแรง ที่กูยังสองแจ็คไว้ตั้งโรง มึงยังเก็บโกงโกงโมงได้ หนักแล้วแหละเอ้ย ไม่ถึงคืนหมาหอนที ไม่ถึงเวลาเลือกตั้ง กูจัดกับไม่ไป มีที่ตั้งเรือนอยู่ ภาษีเก็บแค่พัน ใช่ เก็บนี่
Peekaboo.
เด็กปรับ เด็กปรับ นี่กูจำได้ว่ามึงปากยาวนั่น แต่จะไม่เอาไม่ปิดปาก มึงปิดแต่หูกับตา ปิดไม่ได้ ปากมันยาว คนหวาดหวาดปากยาว อันมึงแหละ ปรับ หมายเลย หมายหล่นบ้าน โอ้ แล้วแลเห็นนะ ไอ้ปลื้มก็ไม่ถอดออกกัน ถอดไม่ได้ ว่าหมอไม่ให้ถอด หมอว่าให้ติดปรับ ไอ้เดินโต๊ะ เดินโต๊ะแล้วมอม ตกบ่อล้างตายโหงนะ โอ้ นู่นเลย ใกล้เอง
ตกค่ำไม่โหลกบว่า
โหลไหน
ที่ไหนมีน้ำก็ที่นั้นมีกบ ทำที่แทง เดี๋ยวไปทำที่แทงกับกูแล้ว ตกค่ำโหลกบสองคน ว่าถ้าโหลคนเดียวกูขลาดฟรี
มึงขลาดฟรีแต่ว่ากูขลาดคน โดยกูกินท่อม
โอ้ ไปไหม
ไป แต่ว่าต้องใส่เสื้อลายตัว
ได้
ทีนี้ อบต. นายก อบต. นี่มึงเลือกใคร
เลือกคนดี ที่สังคมเลือกคนที่เป็นคนดี คนที่พัฒนาหมู่บ้าน ถ้ากูได้คนนั้น
แล้วมันดีเพแล้วเด็กนั่งก่อนนะ มันดีทุกคนนี่ มันมีคนไหนที่มันไม่ดีนี่ มันแหลงว่าดีเพนี่
ก็ถูกแล้ว มันแหลงว่าดีเพ แต่เราก็ต้องแลผลงานมาแลหนูนุ้ย ผลงานที่ผ่านมา ใช่ไหม
ถอดแล้วมันมาหาเสียง มันไหว้กินหมากินแมว เอาดีเพนี่ได้ไหมนี่เตปัด พอได้แล้วโล เหมือนกับลม คือเหมือนธาตุอากาศธาตุเหม็นมันเลย ถึงบางคนว่า เออ กูเปิ้นมาซื้อเสียง กูมีศักดิ์ศรี กูไม่ขายเสียง กูไม่เอาศักดิ์ศรี กูยิ่งใหญ่ คนที่แหลงนั้นคือคนโม้เอง
อะไรโม้พรือแล้ว
แล้วไม่เอาตอนมันเลือกเลย กูถามว่าเดียวตอนไหน ฮะ ไม่เอาเบี้ยมันตอนที่มันลงอะ เดียวตอนไหน ก็มันได้แล้ววาน มันเห็นหน้าก็ไม่เห็น เห็นเอียนไหมเปล่า ก็ตอนมันอีเลือกไหมแล้วนู่นแหละเอง เออ แม่เอ้ย ศักดิ์ศรีมันไม่ใช่คนเดียวกันไม่เอาแหลก มันเลือกเอาตอนไหน ถึงมันที่ได้ อบต. ได้นายกไปก็เหมือนแหละ คือว่ามันก็ไปเอาหลุด ไม่ใช่ว่ามันไม่โกงไม่กิน มันก็ไปเอากินดิน กินหิน กินลูกรัง กินคอนกรีต มันกินจนหลุดลับดูเลย ถึงยังไปหวงศักดิ์ศรีอยู่ โม้ตายโหง ไม่เกี่ยววัวไป มึงอะ
โอ้ กูรับปากว่าเลือกใครก็กูเลือกคนนั้น เออ แต่กูเอาแต่คนนั้น
เอา กูเอาทุกเบอร์ เออ ใครให้เบี้ยกูเอาไป
โอ้ มึงไม่ผ่าน พันนั้นไม่นักเลง
โอ้ ไม่เกี่ยว เบี้ยสำคัญ เออ
พันนั้นก็เรียกกลับปรับ
ไม่เกี่ยว เอาไป จริง ฉันไม่เกี่ยว เออ ถ้าพันนั้นคุยไปแล้ว
แล้วตกลงว่าไปไหมลูกกบ
ไปชวนกันต่อกำ แต่นี่กูไปยีก่อน
ไปยีไหน
ยีสองแห่ง
ยีสองแห่ง
เออ เมียสองคน
เมียสองคน ยีสองแห่ง บ้า